สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติมีข่าวมาแจ้งพี่น้องอสสอสมครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ที่จะเป็นพื้นที่ขยาย หนึ่งพัน แห่งทั่วประเทศนะครับในการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ด้วยระบบปฏิบัติการดิจิทัลเพื่อจัดการตนเองอย่างรวดเร็วแม่นยำชุมชนปลอดภัยแบบยั่งยืนและช่วยสร้างอาชีพ มีรายได้ระหว่างกักตัว ชุมชนวิถีใหม่ปลอดภัยโควิด สิบเก้า สนใจลงทะเบียนได้จาก คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับพี่น้องครับ พี่น้องจะ ร่วมกิจกรรมนี้ได้อย่างไรนะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับโครงการชุมชนวิถีใหม่ปลอดภัย โควิด สิบเก้า นะครับโครงการนี้นะครับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพรับสมัครพื้นที่ชุมชนเข้าร่วมโครงการชุมชนวิถีใหม่ปลอดภัยโควิด สิบเก้า โดยระบบปฏิบัติการตัดตอนวงจรโควิดแบบที่ดิจิทัลเพื่อยกระดับความรู้และทักษะในการจัดการตนเองได้อย่างรวดเร็วถูกต้องปลอดภัยอีกทั้งยังช่วยสร้างอาชีพและก็มีรายได้เสริมอย่างยั่งยืนในขณะแยกกักตัวอีกด้วยนะครับ ลงทะเบียน คิว อาร์ Code นะครับตามภาพด้านล่างนี้เลยนะครับพี่น้องครับ และคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครนะครับคุณสมบัติของพื้นที่ของผู้สมัคร คุณสมบัติของพื้นที่ ผู้สมัครนะครับ ลำดับแรกนะครับสมัครใจและมีความพร้อมทั้งอสมเจ้าหน้าที่รพสตร่วมด้วยช่วยกันเอาไงเอากัน นะครับชวนผู้นำชุมชนเด็กเยาวชนครู และภาคีเครือข่ายมาร่วมกันทำได้นะครับ สอง สนใจใช้เทคนิคดิจิทัลในการสอบสวนโรคที่มีการแปลผลให้เสร็จมีระบบ Alarm Alert Warning นะครับ สาม มีผู้ติดโควิด สิบเก้า หรือเคยมีผู้ติดเชื้อในพื้นที่หรือเป็นพื้นที่ที่ไม่มีผู้ติดเชื้อ สี่ เป็นพื้นที่ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการทดสอบระบบ ตัดตอนวงจรโควิด สิบเก้า ในชุมชนแบบพึ่งตนเองพื้นที่นำร่องมาก่อนนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ก็ติดต่อกันนะครับ พี่น้องครับก็ติดต่อรพสตแล้วก็พูดคุยกันนะครับว่าจะสมัครและก็ สามารถลงทะเบียนได้จาก คิว อาร์ Code ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็หวังว่าพี่น้อง หนึ่งพัน แห่ง ทั่วประเทศนะครับ จะได้ร่วม ปฏิบัติการตัดตอนวงจรโควิด สิบเก้า แบบดิจิทัลนะครับเพื่อยกระดับความรู้ทักษะ สร้างอาชีพและก็มีรายได้เสริมอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะครับพี่น้องครับ ก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับพี่น้องครับและก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวทุกข่าวสารก็จะ ถึงพี่น้องอสสอสมโดยด่วนโดยเร็วเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ